นี่ครับพระหลวงพ่อกวยแท้ทันตัวท่านครับนี่จัดของสวยของหายากนะครับช่วงปีใหม่มีของหลุดแล้วก็เออเช่ามาแบ่งเน้นไว้ทุกองค์ครับชุดนี้บอกเลยพลานเราใจทุกองค์แน่นอนและเอาแต่ละอย่างมานะนี่นี่นี่ ขาโต๊ะหลังสุบุรีบอกวัดนะครับหายากนะครับ นี่อันนี้แหวกม่านหลังยันเทาะ นี่พระสัน ยืนครับหลวงพ่อกวยหลังยันนะครับนี่หลังยันนะดูดีๆนี่หายากครับแล้วก็มีนี่ สิวลีผงน้ำมันนะครับและคลิปนี้มีแจกด้วยนี่สิวลีเนื้อดินนะครับเล่นอยู่อาหลักร้อยไปปลายถึงพัน นะมือส่วนใหญ่จะแบ่งอยู่พันกว่านะครับนี่ อันนี้แจกฟรีส่งฟรีครับถือว่าแจกสิ้นปีแล้วกัน มูลค่าเก้าร้อยแล้วกัน แจกฟรีส่งฟรีสำหรับคนที่กด แชร์และคอมเมนต์ครับคอมเมนต์อะไรก็ได้ในเชิงสร้างสรรค์ครับเงื่อนไขง่ายเลยแค่แชร์และคอมเมนต์ผมจะเอาชื่อรายชื่อที่คอมเมนต์นะครับมาสุ่มแล้วก็แจกท่านที่เป็นผู้โชคดีหนึ่งท่านแล้วกันโอเคไหมนะแจกแพงนะอันนี้ซิวลีหนึ่งองค์นะครับอ่ะอย่าลืมแชร์และคอมเมนต์ครับโอเคไปรับชมเลยผมเน้นไวทุกองค์ครับมาองค์แรกเลยเอา อันนี้ครับเป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลังยันเถาะครับเนื้อผงน้ำมัน ปกโพเก้าใบ เนื้อแบบพระแพงครับปกโพเก้าใบคือเล่นแพงมากนะเล่นแพงมากเลยครับเนื้อผงน้ำมันแบบนั้นเลย นี่ อันนี้เป็น พระแหวกม่านนะครับใช้แทนแหวกม่านรุ่นนิยมหลายๆแสนได้เลยนะครับนี่ อ่าเป็นปีหนึ่งสามนะครับออกวัดโคสิตารามเลยวัดท่านเลย พระพวกนี้พระทำเองนะพี่ๆนะอย่างองค์นี้ก็เหมือนกันพระที่วัดทำเองพระกวยทำเองเสกเองนะครับมวลสารนั่นเองพระถึงได้น่าใช้ครับอันนี้คือสภาพสวยกิ๊บเลยนะองค์นี้นะยันกดชัดด้วยอันนี้ครับผมแบ่งบูชาครับเอาไป สี่พันห้าร้อย ละกันนี่ เอาไป สี่พันห้าร้อย อ่าพาราที่แบ่งแบบโอเคเลยแล้วพระมันได้ฟอร์มสวยนะครับสวยจัดเลย มาองค์ต่อไป อ่ะนี่อันนี้ พระสั้นนะครับชูสามนิ้วหลังยันนะครับ อ่าเป็นพระยุคต้นปีสองพันห้าร้อยนะครับหลังยันเป็นยันน้ำเต้านะครับนี่ พระสั้นนะพิมพ์ชูสามนิ้วเนี่ยเป็นพิมพ์นิยมอยู่แล้วนะครับนิยมสุดของพระสันยืนของพ่อกวยแล้วนะครับอ่า อันนี้จะเล่นอยู่หลักพันไปปลายอยู่แล้วถ้าล่างยันเนี่ยคือมันจะหายากนะครับมันได้หายาก นะสร้างน้อยกว่านะครับนี่ จะมียันอยู่เป็นยันน้ำเต้านะครับแล้วจะมีเป็นอักขระนะครับนี่ล่างเป็นลายนิ้วมือนะครับพระท่านทำเองเสกเองนะพี่ๆอ่าเป็นพระยุคต้นนะครับยุคต้นปีสองพันห้าร้อยเลยน่าใช้น่าบูชาพระสวยสมบูรณ์ครับเก็บก็ดีบูชาก็ยิ่งดีครับอันนี้แบ่งบูชาครับเอาไป ห้าพันเจ็ดร้อย ละกันนี่ หกพันเก้าร้อย ยังว่าเบาเอา ห้าพันเจ็ดร้อย นี่ ไปต่อนี่กุมารทองครับปีสองหนึ่งนะออกวัดโคสิตารามแท้ทันท่านนะนี่ได้เลี่ยมเดิมครับแล้วสภาพคือสวยจัดเลย คือเลี่ยมเดิมเนี่ยจะดีตรงที่พระมันจะไม่โดนอากาศแล้วมันจะสวยครับอ่าพาราถึงได้แบบถึงได้ต้องถึงได้แรงไง เพราะว่าพระสวยครับเห็นไหมนี่องค์นี้สวยเลยนะ สวยมากบอกเลยแล้วเลี่ยมดีด้วยเลี่ยมยังไม่ยังไม่แตกยังไม่น้ำยังไม่เข้าอ่ะ อันนี้ปีสองหนึ่งครับออกวัดโฆสิตารามเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่จะแพงกว่าพิมพ์เล็กนะพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้เอาสองพันห้า เอาสองพันห้าอ่ะปีใหม่เอาไปสองพันสามแล้วกันนี่ แบ่งยืนพื้นสองพันห้าอยู่แล้วนะครับพิมพ์ใหญ่สวยๆนะอันนี้มันได้สวยด้วยนะครับเอาสองพันสามแล้วกัน อ่ะเอานี้บ้างเอาเบาๆบ้างอันนี้ครับสิ่งครับเนื้อตะกั่วอันนี้สภาพผ่านการใช้งานมาเป็นตะกั่วคอยาวนะครับปีสองหนึ่งออกวัดโฆสิตารามอ่าอันนี้แบ่งบูชาครับเอาหนึ่งพันเจ็ดร้อยแล้วกันนี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยพอ ปีสองหนึ่งนะสิ่งนี้น่าใช้นะครับพี่ๆเนื้อตะกั่วคนทำหาเยอะนะครับมันไม่ค่อยได้อ่ะ มาต่อ อ่ะไปพิมพ์โบราณบ้างนี่ นี่ครับพิมพ์โบราณเป็นพระทอดพิมพ์พระโคนสมอ อ่ะหลวงพ่อกวยทอดพิมพ์มานะครับและองค์นี้ได้เนื้อหายากครับเป็นเนื้อดินผสมว่านสบู่เลือดสีจะออกแดงกำกล่ำหน่อยอ่านี่ครับเป็นเนื้อดินผสมว่านสบู่เลือด แล้วถ้าส่องไปนะครับถ้าส่องดูเนื้อดีๆนะเนื้อจะแน่นนะครับแล้วดูตรงเนื้อดีๆนะครับจะเห็นพวกแร่เยอะเป็นแร่อุกกาบาตเยอะครับ นี่เดี๋ยวผมหาจุดนี้เห็นก่อน นี่จะมีพวกแร่อุกกาบาตเยอะครับดำๆเป็นก้อนๆนะครับ นี่เห็นไหมตรงหน้าเราจะเห็นอยู่ อ่าเนี่ยแล้วเป็นผสมเป็นดินผสมว่านสบู่เลือดนะครับซึ่งหายากนะซึ่งหายากนะครับส่วนใหญ่เนื้อดินก็ว่าหายากแหละอันนี้ดินผสมว่านสบู่เลือดนะครับเป็นเนื้อพิเศษนะเป็นเนื้อพิเศษนะครับอันนี้แบ่งบูชาครับพระสมบูรณ์กิฟเลยสมบูรณ์เลยนะครับไม่หักไม่บินไม่เลยไม่อะไรเลยนะครับ ผมเอาไวๆครับเอาไปพันเก้านี่ บอกแล้วพลาต้องเร้าใจเอาพันเก้า มาและเอาทีเด็ดแบบเร้าใจต่อ อันนี้บอกเลยเร้าใจแน่นอนครับเพราะพลานี้จะให้แค่ช่วงปีใหม่เท่านั้นเลยสักวันที่สอง เลยวันที่สามอะไรเงี้ยก็ไม่ให้แล้วนะพลานี้ อ่าเป็นพลาพิเศษเลยองค์นี้ครับเป็นสิวลีเนื้อผงน้ำมัน ซึ่งถ้าคนเล่นพ่อกวยจะรู้ครับสิวลีผงน้ำมันยังไงต้องหลักหมื่นแน่นอนต้องมีสองหมื่นขึ้นอ่ะสองหมื่น ยัง ยังไม่สวยก็ต้องหมื่นกว่าแล้วอ่ะอ่า นี่องค์นี้ครับเป็นพระศิวลีองค์จ้อย เนื้อผงน้ำมันดำครับอ่านี่นี่เป็นล่างกระดานนะครับองค์นี้ นี่ นี่ เป็นศิวลีองค์จ้อยเนื้อผงน้ำมันดำล่างกระดานนะครับอ่าสภาพสวยสมบูรณ์เลย นี่ แบบนี้หมื่นสองหมื่นห้าไม่แพงนะครับ นะแต่องค์นี้ผมแบ่งครับให้เฉพาะช่วงปีใหม่ไปที่ผมบอกเลยเลยวันที่สองจะไม่ให้แล้ว แต่ว่าผมว่าไปไวก่อน อ่ะเอาเท่านี้พอเอาไปเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าพอ นี่พาฟอร์มนี้หมื่นสองหมื่นห้าไม่แพงเลยพี่คุ้มอ่ะองค์ต่อมาครับนี่พระพิมพ์โบราณ เป็นพระรอดมือโตครับนี่เน้นแคล้วคลาดครับ พระรอดมือโตยุคต้นปีสองพันห้าร้อยนะครับเนื้อดินอ่าสภาพสวยเลยมีหน้ามีตาเห็นไหมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าแบ่งบูชาเอาเอาไวๆเอาพันเก้าพอนี่ เอาพันเก้าพอพิมพ์ใหญ่สวยนะนะสวยด้วยนะสองพันสองสองพันห้าเข้าขายกันจะสามพันนะพี่พี่เอาพันเก้าพลาดแล้วสุดท้ายครับองค์นี้ครับเป็นพระพิมพ์ลำพูน อ่าเนื้อว่านสบู่เลือดเลยอันนี้เนื้อว่านสบู่เลือดล้วนเลยนะครับแล้วเป็นพระ บล็อกยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดเลยนะครับคือชัดเจนนั่นเองพี่ และอันเนี้ย ฝั่งตะกรุดนะครับ นี่มีทั้งฝั่งและไม่ฝั่งนะองค์นี้ฝั่งครับเห็นไหม องค์นี้ฝั่งครับเห็นไหม นี่มีตะกรุดด้วยนะพี่พี่ นะนี่นี่ได้สวยและเป็นพระพิมพ์ลำพูนนะครับอ่านี่ พระทำเองพวกนี้นะครับพี่พี่บล็อกเป็นบล็อกหลวงพ่อเก็บแกะเองนะบล็อกนี้อันนี้แบ่งบูชาครับแล้วเป็นเนื้อว่านสบู่เลือดด้วยปกติผมจะแบ่งอยู่สองพันห้าครับเอาพันเก้า ส่วนพระสตูให้ด้วยเอาพันเก้านี่ โอเคอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์และแชร์ด้วยมีแจกซิวลีมูลค่าเก้าร้อยครับเนื้อดินนะ แล้วก็คอมเมนต์นะครับใครทำให้ขอบคุณมากๆครับขอให้ได้ของรางวัลไปแล้วกันอ่ะและอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจองค์ไหนนะครับทักใต้คอมเมนต์เลยผมทิ้งช่องทางการติดต่อไปแล้ว โอเควันนี้สวัสดีครับ